สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่สิบเจ็ดนะครับ เมษายนครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็วัน แรกนะครับของ หลังสงกรานต์นะครับในปีนี้นะ สองห้าหกแปดครับก็เป็นคันแรกนะที่เรารับรถนะครับเป็น รุ่นนี้ครับสามสองศูนย์ ดีนะฮะเป็นรถลูกค้าเราครับนะมาทำเกี่ยวกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ นะก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับในอู่นะฮะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ซ่อมบีเอ็มนะครับเป็นลูกค้าเรานะครับแล้วก็ไทเกอร์กำลังเคลือบห้องเครื่องอยู่นะครับก็เรียบร้อยนะฮะ เราเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแหละครับนะโดยเฉลี่ย นะครับก็เดี๋ยว reset หน้าจอนะครับแล้วก็ตรวจสอบน้ำมัน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเลเวลนะระดับน้ำมันเครื่องอ่ามี ตามเกณฑ์หรือเปล่านะฮะก็ เป็นคันแรกนะครับของ อ่าวันนี้นะครับสิบเจ็ดนะฮะ ก็ท่านไหนนะครับที่ใช้รถเบนซ์บีเอ็มนะครับโทรมาถามกันเยอะนะครับเมื่อวานก็มี ผู้ใช้รถโทรมาถามเยอะครับอาการเกียร์ไม่เปลี่ยนนะเข้ามาสองอู่แล้วเกียร์กระตุก นะฮะทำยังไงก็ไม่หายนะครับ แล้วก็ บางคนก็โทรมาแจ้งบอกว่าเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ไม่คืนซากบ้างนะฮะหลายๆอย่างนะครับปัญหาของรถมีมากมายนะครับอย่างเคสเมื่อวานก็กรุงเทพนะครับแถวลาดกระบัง นะครับกรุงเทพนี่เยอะนะฮะโทรมาเยอะนะครับก็เขากลัวหรือขยาดก็ไม่รู้นะอันนี้เราผมก็ไม่ทราบ เราก็แจ้งตาม คำของ เอฟ ซี เรานะครับที่ได้รับทราบมานะครับ อาจจะจริงเท็จประการใดอันนี้ก็ไม่ไม่อาจล่วงรู้นะฮะแต่ผมก็อยากจะชี้แจงให้ฟังว่าเมื่อท่านโทรมาปรึกษานะครับเราก็ให้คำปรึกษาไปนะครับ ส่วนคำปรึกษานั้นจะวางขั้นตอนได้ถูกต้องไหมท่านต้องไปลำดับเอาเอง นะครับเพราะว่าช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ท่านมีรถที่สมบูรณ์ใช้นะครับ นะพยายามอย่างที่สุดนะครับที่จะให้ท่านได้รับรู้เรื่องต่างๆแล้วก็ ไม่ ต้องเข้าไปซ่อมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่จบนะทำให้วนเวียนนะครับแล้วก็เกิดความหงุดหงิด นะครับเกิดความทุกข์ขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดความระแวงนะฮะทีนี้เวลาจะเข้าอู่ต่อไปก็ไม่กล้าครับนะระแวงไปหมดครับ อันนี้เราเข้าใจนะปัญหาพวกนี้มันมีมา สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วครับนะเกี่ยวกับช่างกับผู้ใช้รถเนี่ยครับ เพราะนั้นนะ ถึงท่านจะระแวงขนาดไหนท่านก็ยังคงต้องใช้รถต่อไปนะครับแล้วก็ การใช้บริการศูนย์บริการใหญ่นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายมันจะสูง นะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับอย่าง อย่างน้อยๆท่านก็ต้องเผื่อใจนะเพื่อซ่อมอู่นอกนะครับเพื่อเป็นการเซฟนะ save เงินนะครับนะหรือ save รายจ่ายนะประจำเดือนของท่านนะเพราะบางบางท่านก็ออกมาแล้วต้องมีค่างวดทุกเดือนนะครับแต่ก็อยากได้รถยุโรปขับ นะทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันให้ได้ครับมีเงินส่งค่างวดครับมีเงินซ่อมรถนะครับก็อย่างนี้ครับอยากจะให้ท่านค่อยๆคิดพิจารณานะฮะการซ่อมรถนะครับมีข้อมูลต่างๆมากมายในเว็บนะฮะ แล้วก็ลองหารายละเอียดแล้วหาบทสรุปดูให้ได้ นะครับว่าหลักการที่แท้จริงมันคืออะไร นะครับแล้วเวลาท่านนำรถเข้าไปซ่อมสถานบริการต่างๆช่างให้คำแนะนำท่านมากน้อยแค่ไหน นะครับหรือว่ามีการพูด บนไปบนมาเอาแต่ตัวเองนะครับหรือ พูดเยินยอตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นที่สังเกตได้นะในคำพูดนะครับนะพยายามจับพิรุธครับ แล้วท่านก็จะเห็นความลับ ที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะครับเวลาเราเจรจากับช่าง นะครับส่วนท่านไหนที่ พยายามที่จะเรียนรู้นะครับแต่บางทีไปเจอช่างที่ดีแล้วนะครับแล้วเราก็สื่อสารไม่ตรงกันนะครับทำให้ท่านเนี่ยเกิดลังเลอันนี้ก็เยอะครับเคสแบบนี้นะครับให้เอาหลักการเป็นศูนย์กลางครับ นะหลักการที่เขาทำกันทั่วโลกครับเป็นศูนย์กลางนะครับ นะไม่ไม่ต้องมอง location ครับอย่างที่ผมบอกนะตึกหลายห้องปูกระเบื้องนะเสื้อทีมเสื้ออะไรต่างๆนะสปอนเซอร์ต่างๆไม่เกี่ยว นะครับให้อยู่กับ ตัวช่างกับระบบช่างนะครับก็ เป็นแนวความรู้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมฟังเกี่ยวกับเรื่องการโอเวอร์ฮอลเกียร์นะเดี๋ยวผมจะนำความรู้เรื่องเกียร์มาบอกนะครับ ว่าเทคนิคการนำรถเข้าตรวจสอบเรื่องเกียร์เนี่ย เกียร์กระตุกเกียร์ไม่เปลี่ยนนะคลัตช์ลื่นนะเราจะต้อง ทำอย่างไรนะแล้วควรจะตัดสินใจอย่างไร นะผมจะพยายามมาบอกข้อมูลทั้งสองฝั่ง นะครับเกียร์มือสองดีไหมนะจากนอกนะครับหรือมาโอเวอร์ฮอลเกียร์เปลี่ยนชุดซ่อมเป็นผ้าคลัตช์ใหม่หมดดีกว่านะครับ ก็ จากที่เราได้ฟังดูนะครับ มีบางร้านนะบางค่ายนะ ก็ไปเยินยอนะตัวเองนะครับว่าซ่อมเนี่ยจบนะครับซื้อมือสองมัน มันก็เอาเก่ามาใส่เก่าอะไรทำนองนี้ครับนะ เห็นพูดแดกดันกันไปแดกดันกันมานะครับแล้วก็นำคลิปออกมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็พอคนได้ดูคลิปนะก็รู้สึกว่าเอ้ยร้านนี้แม่งตรงไปตรงมาดีแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจในจุดนี้ครับ นะเผื่อท่านจะได้ แนวคิดนะครับ การที่นำคลิปเสียงต่างๆที่มาออกตามเฟซเนี่ยครับนะพอแอบอัดลูกค้าแล้วก็เอามาออกหรือการตั้งใจจัดฉากเอามาออก นะให้ร้านตัวเองเนี่ยดูดีแล้วก็โปรโมทนะ มันจริงไหมนะครับ อย่างที่เขาได้กล่าวมานะครับผมก็อยากจะมีส่วนในการชี้แจงนะในเคสแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่า สมัยนี้ฮะลูกล่อลูกชนมันเยอะ นะครับเทคนิคกลยุทธ์กลโกงมันมากนะ เพราะนั้นมนุษย์ทำได้ทุกอย่างครับนะครับ นะมนุษย์ก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะครับมนุษย์บางคนก็ตะแบงนะครับช่างบางคนก็เห็นแก่ตัวนะครับ หรือไม่ฟังใครนะครับหรือทำธุรกิจมาแล้วก็ลงทุนไปเยอะแล้วก็ก็ต้องว่าของตัวเองดีนะเพราะฉะนั้น การรับฟังสิ่งรอบด้าน เป็นสิ่งที่ดีนะฮะผมว่านะ นะก็เหมือนการนำรถเข้าซ่อมนะครับ นะครับถ้าคุณได้ช่างตะแบงไปนะครับเขาก็ซ่อมในแนวของเขา นะครับไม่ได้ซ่อมแบบส่วนกลางนะฮะที่เขาซ่อมกันทั่วโลก นะครับส่วนศูนย์บริการใหญ่เนี่ยส่วนมากนะเขาจะมีกติกาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีกฎระเบียบต่างๆนะที่ดูแลพนักงานอยู่แล้ว แล้วก็ขั้นตอนการ maintenance เขาค่อนข้าง เป็นลำดับชั้นนะครับก็เชื่อถือได้ครับเพราะมาจากแบรนด์ผู้ผลิต นะครับซึ่งเขาส่งรถมาขายให้เรานะครับเขาต้องส่งระบบการจัดการมาให้ด้วยนะครับก็คือการดูแลรถหลังการขาย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการ วิเคราะห์พิจารณาหาข้อมูลไม่ใช่เรื่องยากครับ นะ YouTube มันมีเป็นร้อยคลิปพันคลิปฮะ นะแต่มันก็ไม่ได้แท้ทั้งทั้งร้อยคลิปพันคลิปครับ นะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีการดูดูอย่างไรและจะต้องตัดสินใจอย่างไร นะถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ใกล้เคียงที่สุด นะด้วยประสบการณ์ของผมนะครับถูกไม่ถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ขอให้ได้พูดนะเนื่องจากว่าประสบการณ์เรามี นะทิ้งไปเฉยๆมันก็เปล่าประโยชน์นะครับก็อยากให้ผู้ใช้รถได้รับทราบกันไปทั่วกัน นะครับโอเคนะครับสำหรับ เอ ส สามสิบ เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเกิดจัดการแล้วก็โทรแจ้งลูกค้าเลย นะมาไวเคลมไวครับนะลูกค้าเรามีรถสองคันนะครับท่านนี้นะมี จี ที คันหนึ่งครับ นะก็ดูแลกันไปครับเรื่องของเหลวนะทำแต่เรื่องของเหลวครับเพราะรถเขาไม่ได้เสียอะไรเลย นะครับ ก็ จากสถิตินะครับที่เรามีข้อมูล รถลูกค้าอยู่นะครับก็ไม่ได้ซ่อมอะไรอย่างอื่นเลยนะมาแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับ แล้วก็สาย เอ บี เอส นะแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรนะสำหรับรถ เอฟ สามสิบ นะครับใช้ดีนะเป็นรถที่ใช้ดีนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับก็สงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับขอให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตเหมือน อ่า คนปกตินะทั่วๆไปนะครับที่ต้องหาเช้ากินค่ำนะครับแล้วก็หารายได้เข้าครอบครัวนะครับเพื่อส่งค่าน้ำค่าไฟส่งค่ารถ ส่งค่าบัตรเครดิตส่งค่ามือถืออะไรต่างๆที่ท่านมีภาระนะครับ นะทั้งค่าเทอมลูกนะค่าเล่าเรียนต่างๆกินใช้ในบ้านนะ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นใช้เงินไปหมดแล้วครับสงกรานต์นะซื้อความสุขก็สุดเหวี่ยงไปแล้วนะ ก็กลับกลับมาตั้งหน้าตั้งตาอีกทีนะครับนะ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ